ช่วงนี้พัก ไตรพร้อมกันครับ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกา สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ยาจามะ
ตอนนี้อาจารย์พิธีกำลังกล่าวนำประกอบพิธีนะครับ
สะ ภะคะวะโต อะระหะโต โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มัง สะระณัง คัจฉามิ สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉา ธัมมัง สะระณัง คัจฉา
นัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆาสมะ ภันเต
สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิ
ทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยา รา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กามะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา
มาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ ทุติยัมปิ อิมัง ปัญจะ สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
នោះត្រៃដែលបានមានទាននោះក៏អង្គគ្រួង ដែលមិនមានក៏ដែលបានអង្គឧបលោកសូត្រញាតិបាទ អរគុណមែនតើ មកគួយត្រេះតែមកក្រិនទេវតាសិនកនងញ៉ាំក្រ អានោះនៅទៀតពីលេង ទៀតពីលេង លងទៀតពី เลย สักเคกเมจรุเปคิริสิกรตเตจันตลิเควิมาเนทิเปรัตเทจคาเม ตรุวนะคหะเนเคหวัตตุมิเกเตภุมาจยันตุมิ ยากคันทัปปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจปทันตาธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา ธรรมกโรมิไงเจียปีรอไงเจียเปลียเกือบกนปะสะเจียเปลียเบหรือกบานในเยืองบ้านคือการกฐินสามัคคีโดยเมียนคุณแม่ตอดจำปาทองกจิละจิบกูลทม พรมตังทนุถนมทางโรงพยาบาลท่าตูมก็บานร่วมโดยช่วยสมทบลองแกบางโปนปูปายายตาตังสรบเดชสลับชายจับดัดบานเมียนจะนัดจัดโมจะน้อยช่วยรวมโมตเนีย น้องการในกระแตแล้วเพียงลาจึงตีบทติดอาปีเอ็นปีปรมปียมกาเรียจตุลกบาลทาประภูมิเจ้าตีตากลีเจ้าแดนแดนใดนำบันบริเวณเวทพรมตังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายเพียงหลายในบ้านเราทางในกบาลช่วยมีช่วยมือดูแลบุปปะเดชา ในคุณแม่บองโอนกรุกเนียบานขึ้นในก้อยเมียนแต่ตะเกียบแต่จมสนุกสนอกกมเมียนบานละมุตุกาทุกโศกโรคภัยจะมือจำกัดเดินเจียมเมียมาอาโอ้ยวิเนียกระจัดกระจายเจนเจ้าโอ้ยเมียนแต่ระบาดจะเมียเจ้าโมเมียนเมียนโมปีมุกก็ลำลวง เมียโมปีกันน้องก็ลำเลียโอ้ยซะโอ้ยสบายโอ้ยรา เจนในตาเตอ กรอบบ้านกรอบโชว์ไอเตเกิดมุนอ้าวนาปีเรียก็ใบอนุใบ จะปวด อภิเรกัน ทิสายะสัพเพเทวานุโมทันตุกสมเจิญเทพเจ้าเหล่าเทพยดา แด่บ้านสิงสถิตโนขังตึกบุรพา อ้อยบ้านมโรยอโมตเนีย นองกันเทนสามัคคีกนองไงแน่ก็เมียนคุณแม่ตอดก็จะภาพลักษณ์รากเดิมก็บรมบองโรงพยาบาลก็บองโอนตรอกแสแม่วังโปน บ้านรุมตเนียกันเทนกนองนี่เกรนนี่พอง เอาคุณแม่เตตะบง แม่เตตะบงจัง ทักษิณายะทิสายะสัพเพเทวาอนุโมทันตุกสมันเจิญเทพเจ้าเหล่าเทพยดาแด่สิ่งสถิตโนตึกขังตะบง บ้านมรมจุมนุมบรมออดเนตรุโมตเนียนองกเทนสามัคคีโดยเมียกุลแม่ตอดจำปาทองปรมตังโรงพยาบาลตาตูมสรอบเทรแม่วังโอนตรอบปริงใบมูตเปกยังจัดต้องเบียดสยับสรอบเบียดสยับเด็ด อนุโมทนีกนองเกรียนิพองสาธุชิมายะทิสายะสัพเพเทวาอนุโมทันตุกสมันเจิญทิพเจ้าเหล่าเทพยดาได้บ้านสิ่งสถิตโนขังตึกไข่เล่งอ้อยบานมรุโมตเนียกนองกเตนสามัคคีโดยเมียนคุณแม่ตอดจำปาทองปรุงกนเจ้าปรุงตอง โรงพยาบาลท่าตูม ស្រុកស្រែព្រីងបីមូ តាពេកយាងចាស់ ស្រុកបៀតសយ៉ាប់ដិត ដែលបានមានចិត្តមកជំនួយមោទនាក្នុងគ្រានេះផង បែកជើងចំ Uttarāya disāya sabbe devā anumodantu. ក៏សូមអញ្ជើញទេពយៈចៅ เหล่าเทพยดา ដែលបានសិងសថិតនៅខាងទិសខាងជើង ឲ្យបានមករួមមោទនាក្នុងកឋិនសាមគ្គី ដោយមានគុណแม่ตอด จำปาทอง ព្រមកូនចៅ ថ្នឹកថ្នម តង់โรงพยาบาลท่าตูม តង់ស្រុកព្រីងបីមូ តាពេកយាងចាស់ តង់ស្រុកបៀតសយ៉ាប់ដិត ដែលបានមានចិត្តមកជំនួយជួយមោទនាក្នុងគ្រានេះផង សា ស្ដេចក៏បេត្រ បេ អបតាំងនមោព្រមគ្នាបីចប់ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Uppannaṃ saṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ paṭiggaṇhatu paṭiggahetvā ca iminā dussena kaṭhinaṃ attharatu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. แต่พระสงฆ์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งผ้าบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์และความสุขพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนาน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของแม่ตอดจำปาทอง พร้อมด้วยลูกหลานและญาติพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทาน นี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของ ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ก่อนนั้นก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตแก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำ ซึ่งกฐินธารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้ พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ผู้ประกอบด้วยศีลสุทธาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น พระภิกษุรูปนั้น จึงสมควร เพื่อจะกระทำ กฐินธารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควร แก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาต แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ หลวงพ่อพระครูสิริพรหมสอน ผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินัตถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
สาธุ
លោកគ្រូលើតិច ผม
ช่วงนี้เป็นช่วงประเคนถวายเครื่องไทยธรรม แล้วก็จตุปัจจัย แล้วก็ยอดกฐิน ยอดจตุปัจจัยที่ได้รับจากสาธุชนและเจ้าภาพ ก็เดี๋ยวก็จะมานั่ง กรรมการจะนับยอดอีกทีหนึ่งนะครับ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti petānaṃ upakappati. Tirasō yathā.
Sabbītiyo vivajjantu.
Yo sukhī pacāya.
Dhammā vaḍḍhanti āyu
vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kāle
gabbhanti sabbaṭṭhañño
rākālena dinnaṃ
ariyesu ujubhūtesu tākhamanu modanti veyyāvaccaṃ
karonti vā lokasmiṃ
vati.
Jayasiddhi
dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ satavassā ca āyū bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
វត្តបឿនទៀបព្រាសិន មុននឹងដាក់បាតសំពៅ Arahaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ដាក់បាតសំពៅ រួចក៏เจ้าภาพមានគ្រឿងទាន របស់ទានក្នុងសបាក៏ចាំយកតាមចប់ តែក៏ដាក់បាតសំពៅសិនទៅបាទ
តាលោកមក 5 សន្លឹកទេ មិនអោយទៅ ទេយើងយល់អោយគីញ៉ទេលោកមើល ខ្លាចអុយណូ ទេមិនរួនទេ ទេតានេះត្រេះ។